ป๊าดเธอ โดนๆนี่มาบ้านสวนเทียนึงเนาะกระท่อมหน่อย โอ้อากาศก็ดีแท้ว่ะ ไป จัดจักหน่อยนะ จัดหนักนะเว้ยเอ้ยไปนะ มันหนักหนักไอ้เลยกระท่อมหน่อยแต่หนักได้อยู่ ไปไปไป เปิดเบิ่งโดนๆนี่มาบ้านสวนนี่เบิ่งนะเห็นคือเก่าบ่ เฮ้ย คักเถอะวะคักเถอะวะ อืม บ่มีดอกคนมื้อนี่ ชาวบ้านมันไปใส่บ่ด้วยไปไปไป นี่มาแบบเธอเอ้ย นี่ได้วะ
จะได้ จะได้
ผู้ใดล่ะเธอ
เปิดแน่
ไปเบิ่งแม่
จะได้
ผู้ใด ฮะ
เป็นหยังล่ะพี่
เอ้า ยังหลังสาวดอน
เป็นกับผัว
พี่กับผัว อืมเอาจากไหนล่ะบาดนี้พี่
มาอุดรไรดี
เอา
เอาเจ้าอย่าไปอยู่ไสล่ะบาดนี้
ผมมีหมองอยู่นี่แล้ว
ไปไปสันมามานอนนั่นนี่ก่อนให้ไอ้นั่นก็จะดีกันก็จังเดี๋ยว
ข่อยขอนอนไปจะคืน
เอาคืนหนึ่งบ่ เอาเอาอุตส่าห์เอาคืนหนึ่ง เอาคืนหนึ่งเอาเอาเอาสั่น ให้เรานอนน้ำกันจะคืนก็ได้ดอกเอา โอ้ย
เธออย่าไปนอนทั้งพุ่น
โอ้ยหนอกำลังมาเยือน
ลำบากทุกเจ้าบ่นี่
โอ้ยบ่ดอกบ่เป็นไรดอก เอาเลยเอาเลยสาวดอน
ขอนอนได้ไม่ได้จ่าจะคืน
เฮ้ยคนกันเองคนกันเอง
เออเอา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  โอ้ยโดนๆเคยมาบ้านสวนดอกก็ยังดอกเอาเอาเลยพี่น้องแขกมานอนน้ำ
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเดี๋ยวเงินก่อนเพื่อผัวใจดี
เอ้ยคุยกันดีๆเด้อ
เออคุยกันเบิ้งพี่
โอ้ยขอบคุณหลายๆที่
เว้ย
จ้าจ้า
ให้นอนคืนนี้เกือบบ่มีหม่องนอน
แมน เอ้ย ให้สมบังเด้ออย่าทะเลาะกันอีกเด้ออย่าให้
จ้าจ้า
ค่อยคุยกันเด้อ
สีได้ไม้อีกเด้อ เอาไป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 
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้
จ้า
เออ
า
ไปเอามาเดี๋ยว หาอาบน้ำอาบท่าเฮ็ดงาน เท้า
มันมาปล่อย
ไม่เอาแล้วบ่ ไปมันคำแล้ว เมื่อวานก็พลาดไปเที่ยวนึงแล้ว มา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 ไปซะ เฮ้ย เร็ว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  เฮ้ยมือนี้บ่พลาดเฮ้ยเมื่อวานพลาดไปเที่ยวนึงแล้วเว้ย เฮ้ย
โอ้เพื่อน
เฮ้ยไปล่ะ
อยู่บ่ล่ะ
ผู้ใด อีหยังอีกบาดดิ
โอ้เมียเอา เขาผิดกันกับเมียมา
ไทยบ้านได้อีก โอ้ย ไปไหนนี่หยุด
ผิดกันกับเมียมา
พี่กับเมียอีกแล้ว
เสียหัวเลยแม่งเอ้ย
โอ้ยเนาะ
มันบ่มีหม่องอยู่ได้เลยเนี่ย
เอาจังไหนเราบ้านี้อยู่นี่มันกะกระท่อมหน่อยเด้
ขอ ขอนอนน้ำหน่อยจะคืนบ่
โอ้ยเจะนอนไหนบ่มันหน่อยเด้
เอาให้มันให้มันใจเย็นกว่านี้ก่อน
เอา
ทูนไปขอนอนน้ำจะคืนนะ
นอนอีกแล้วเด้อเธอ
เอาเอาเอา
มาไปเช้าดอนแล้วเด้
ซอยซอยกัน
เอาเอาคืนเดี๋ยวนะ
โอเค
เอามามามาสั่นโอ้ย
ฉันนอนบ่มีเธอนอนกลาง
อืม
เออ
โอ้ย
คิดไหล
เอานอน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 
ศูนย์ได้เนี่ย
ไปพิษกันแล้วได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยขอเงินซื้อเรามันบ่ให้เว้ย
โอ้ย โอ้ยขอกันสัก เมื่อวานกับพี่กับผัวมันนี่พี่กับเมียอีกแล้ว เอาในเราห้องสองคืนแล้วเอาอดซ่าเอา เฮ้ยมือนี่ละบ่ผ่านละกูนะสองมือสองคืนผู้หนึ่งกับผิดกับผัวผู้หนึ่งกับผิดกับเมียเฮ้ยเจ็ดกูแทงวะนี่เฮ้ยบ่ผ่านหรอก
เฮ้ยปุ๊
อะ
ปุ๊
อีกแล้วผู้ใดมาอีกแล้วบ้านนี้
ปุ๊
อีหยังอีกบาทดิผู้ใด
พี่กับเมียเฮ้ย
ผิดกับเมียอีก
เออ
เอาจังสี่ซะ
อิหยังอะ
หันมาสิหลายมือวันนี้เถอะมานี่
ไม่หยัง
เอ้า
ไปนอนในบ้านเหรอฮะ
เชียวเอ้ย
อิหยัง
มึงนอนอยู่นี่แล้วล่ะมื้อนี้
กูนอนผู้เดียว
แมนกูสิไปนอนทางอื่นดอกบ่ได้จบบ่ได้แล้วก็จะเคลียร์กับเมียนี่เฮ้ย
อิหยังของมันวะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยหนอสามมือสามขึ้นกันแล้วเว้ย